ผมมีสองชาติบุคคลคือกัมพูชาและไทยกัมพูชาและไทยเขาทำงานที่กรุงเทพฯ สะอาดดีนะครับเนาะใช่แล้วเอ็กซ์เพรสว์ยินสะอาดไรถนนสะอาดยไรวิเศษไรถนนสะอาดเนี่ย beautiful y น a for t h a is in k a k o n g ok province in k a k o n g ok province. Yeah. And this the uh, is near to w h e my parent i n l a w g hometown. Ah yeah. k a m o n g And next gonna be Tran เขาบอกแล้วมีอะไรทวนอยู <ici S 1> ่โอเคอะไรมะมะพร้าวอะไรอะไรโด่งครับสโด่งโด่งโด่งสีมีอะไรมาสวยอาไรสวยวัดบุรีรัมย์อะไรนะติดโด่งติดโด่งติดโด่แค่โด่งว่ะต้นต้นมะพร้าวอ่ะ สไวเนี่ยมันเป็นมะม่วงนะอ่ะครับผมนะมันสไว้เนี่ยมันเป็นต้นมะม่วงนะสวายเราไม่ใช่ไม่ใช่ลำใหญ่หรอโสวาย is mango right mango yes yeah that's why I don't h i m like mango mango สวายคือ mango yes สวายคือ mango yeah so he u h he s u r p r i s e h ah one by one จะ say ลำใหญ่อะวันจันทร์ลำใหญ่วันจันทร์สองเมียลำใหญ่ is in English l i c h ลิ้น ลำใหญ่ is what fruit เหรอ fruit อ่า the one that she bought yesterday for you ลำใหญ่มีคนลำใหญ่ so so for me what the one ปุ้ทรี่อะไร no ปุ้ทรี่โอ้ตั้งไงตั้งไงโอ้ตั้งไงโอเค yeah ตั้งไงฮีทฮีทฮิตอล์แล้วครับฮีทฮีทฮิตอล์แล้วก็ตั้งไงสบายอ่าสบายฮิตอล์อะไรไอ้สิ่งนู้นสบาย is not ลำใหญ่สบาย is mango mango yeah สบายสบายส้มเงาะส้มเงาะ in Thai อย่างที่ตอนไ่สวายเสวายทรีสวายทรอ๋อนลำใหญ่ทรีลำใหญ่ทรี่ตอนไ่ลำใหญ่ตางไงต่งไงลำใหญ่างไงเรูเดทูไรนสหญ่รนไปเลนไปเลนไปเลนเนทูเดอเนทูไทยกรู cross to ก e a h สะเก็ดไอนจันบุรีจันบุรีจันจันบุรีโอเคจันบุรีสวายมะม่วงออมสวายก็คือแมงโถดใส่มะม่วงมะม่วงหวานก็เป็นสวายไปแอมมะม่วงมหวานนี่ไปแอมไปโอวหวานเนี่ยมันเป็นเหมือนต้นลำไยใช่ไหมี่ยใช่ไหม <ừ> แม่มาขึ้นต้นและแม่ดูยังไงว่านต้่ามันเป็นใบหรือรใบหรือแต่ที่มันเป็นร่มันข้องถ้าอยู่บ้านเราก็เป็นวัตดจริงอะไร j u e ใช่อ n g o ร a n g e e ร n เห็นลูกมันอยู่อามเมื่อกี้นี้ครับ ดูเ y ม i k e do c a น Believe in naga ร n a they b e l i e v in a Believe ียน a is a yeah big snake with a five or seven head yeah do t h e believe in that yes yes Thailand they believe a t in Thailand yeah yeah dragon yeah dragon Yeah, okay. it's a, yeah, it's a brand, Della is a local brand, uh, gas, gas, petrol <laughs> <gas, gas> station. Oh, petrol station, yeah. ยาบ้านเราเขาใหญ่กินไทยแลนด์คอเขาใหญ่ใหญ่เขามินพนมใหญ่ใหญ่ใหญ่มินทุทมใหญ่เขาใหญ่อะเขาใหญ่เขาใหญ่เขาพนมรุ้งเขาพนมรุ้งพนมเปนเขาเซมนอย่างเงี้ยรุ้งรุ้งบรุ่งรุ้งอะเรนโบเรนโบ ขึนเ,เขาใหญ่บ้านเรานี่ยฮะแล้ด <us> <Yeah, yeah. S 2> ูไปดูมาเนาะใช่แล้วขึ้นเขาสี่ยูเซรไลท์ที่ไฮเอสมองเห็นไรไฮเอสปโนบินเห็นเห็นเห็นเจมโบ่เดียวไรแต่อยู่ที่ไทยนี่ยมันจะมีช้างมีกระทิงนะเยอะนะเวลาาตื่นมาในธรรมอินทัลแลนด์นะครับเอลเฟ์แนด์เซียเอลฟ์แนด์เจสซ์จะเป็นเดสเซมท์จริงเดสเซมท์ ที่สูงที่สุดในประเทศกัมพูชาเป็นภูเขาที่สูงที่สุด โอเคนว traffic light โอเคสวนนวด traffic jam เหน traffic light โอเคนวด traffic light นว traffic jam Thailand they have a lot of traffic light and no light l o t of traffic jam ถูกโอเคมีมีจะกวาด t kilometers traffic light โอเคแล้วเด็กขึ้นตักไปก to another two kilometers โอเค and jam ไปกิน jam ไปกิน if no traffic light no jam โอเค no jam So the in the city library um, uh, in the Bangkok is very busy and then oh, very, very, jam. Boring also, right? yeah, very, very boring also. Yeah, very boring in very jam, very jam. boring in Bangkok. Yeah. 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 But I like you said that when the, we are getting old, yeah, we want yeah. to sit down, sit down with a calm place, yeah, nice yeah. yeah. like village, nice yeah, right, really here. cái tính tham gia, tham gia, yeah, tham gia, something tham yeah, like em ấy, như thế thì ok, like tôi như này, come back to yeah, stay yeah. close to Uncle Bong, so intentional, no, oh, okay. I want to stay in big city, yeah, yeah, yeah. I understand her, okay, she is young, okay, She's young, yeah. she yeah. want to enjoy her life in big city, take yeah, yeah. Challenging, huh? yeah. Like challenging, yeah, with friends, you know. yeah, get, uh, you know, good money in big city, yeah. Chicago is big city, you know, yeah, yes, it will earn the money She told me like I go to uh, your place, okay, I work I work like uh twenty dollars per hour. Oh. yeah, my dollars per hour. She work in Chicago, she get more than that. Oh, I see. She So, get more than so that. What, does, what does she do? Uh, she uh, she has a cashier. cashier. For, uh, for the uh, for the Thai restaurant, yeah. Oh yeah. Many years, yeah. Many years. yeah. she been working that uh, many years, yeah. h ย่างเชียงคูณี้ส g ท t ่ o ทุกเงินมันเองบิ๊ i ซิตี้บิ๊กซิต e ้ n ิ๊กซ e r ี้แ e ะคนที c a r ก t ขอยู่นเช e ยงคู o ์ก n โอเคบิ๊กซิ t ี้พว t i ข y o ด้เงินมากย t งไ e ้เงินมากไ o ้เงินม e กแต่คุณรู้ e หมถ้า o ุ e ซื้ okay, มันจะพ u ่ไากในพมเปญโอเคแต่คุณซื้ออาหรคุณต้องจ่ายมากเมื่อเท e ยบกับ t น e y ไ a ้เงิ s น้อ e apartments it's about like uh, one thousand oh. uh this month is increased to one thousand last, mm. last year one thousand three hundred this year i think like they increased to one thousand four hundred oh, yeah for her apartment yeah, mm, very, expensive. yeah very expensive you it's know you live you live in uh, she live in the big city. This city but she earn more but she pay more y มไป e ายอยู่ตลาดบิลนมั่เขนขเรียกโอเค The export to Thailand, you New know, m a n g o e s Swai oh, s w <Surv> i <ive. S 2> right. yes yes yeah. The export to Thailand yeah, <laughs> yeah to China, China. tuần giang tuần giang già tuần giang tuần giang It takes many years, right? Four year, five years, six year, right? Five year, six year. Yeah. Uh, in Kampung Cham, Kampung Cham, Bong Khmum, Kerches, Ratanakiri Probably. Oh, rock A rock lot rock of uh, rubber tree. Oh, rubber tree. Yeah. yeah. So they they, they plan and export to to Vietnam or oh, export to Vietnam and Vietnam to export to China uh -huh, yeah <laughs> mostly in Thailand they, in the past you know they grow in the south of Thailand, south Thailand. but right now everywhere in Thailand oh, yes, yes. in the past they said like yeah. oh cannot grow any place except south Thailand oh. they try to protect you know แบบโปรดักต์เดสวาเลเซโดยุคนั้นโคร่เร r รับบริษัท e v e n y w h e r e okay except us except south Thailand it's going west but right now everywhere in Thailand it's <Yeah, yeah. S 1> yeah. g r o w i t, t g กำปงศิลาเหมือนกับเหมือนศิลาที่เราเรียกเนาะถามเนาะศิลานี่เหมือนหินใช่ไหมใช่ไหม station, right? Get station yeah. and coffee. the oh, uh, museum. Yeah, just stopping. Yeah, for restroom. Restroom. We just stop. Yeah, the <laughs> really... yeah, coffee yeah. Also. this one is yeah, uh, local coffee local, local uh, coffee right? okay. you you stop. You uh, we We